สวัสดีค่ะกับสวัสดี พี เอฟ ซี และพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจ๋ามนะคะอ่าวันนี้น้องจ๋ามก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะมาอัปเดต อ่านานะคะ ในทุ่งนานะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้น้องจ๋ามจะมาอัปเดตนะคะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะมาอัปเดตกันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วทำอะไรกันบ้างนะคะ น้องจ๋ามก็จะมาอัปเดตนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะ อ่าน้องจ๋ามจะพยายามพูดให้ดังสุดเท่าที่ ดังได้นะคะ ก็จะพยายามพูดให้ดังๆนะคะ เพราะว่า อ่าตอนนี้น้องจ๋าม อ่าไมค์ยังไม่มาถึงนะคะ ก็ ทนฟังกันหน่อยนะคะ เดินมานะคะ เอาขาเดินมา หลายๆวันมานี้นะคะฝนตกนะคะก็จะ อ่ามีที่ไหนบ้างหนาวนะคะที่ไหนหนาวบ้าง
ทางที่เดินมาก็จะประมาณ ที่เห็นเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย เพราะว่าหลายๆวันมานี้ฝนตกเนาะ สองสามวันมานี้ฝนตกนะคะ ก็หนาวมากๆเลย
ตอนนี้น้องจ๋ามาถึงสวนของน้องจ๋ามแล้วนะคะ มาถึงทุ่งนาของน้องจ๋ามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรสองสามสี่วันวันนี้ สองสามสี่วันวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อ่าถ้าใครดูแล้วเสียงไม่ดังก็รบกวนเปิดเสียงให้ดังๆด้วยนะคะ เพราะว่าน้องจ๋ามก็พูดดังสุดแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ ยินแต่โคกคักโคกคักอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ใครอยากได้ยินเสียงชัดอะไรประมาณนี้ก็ใส่เสียงดังๆได้เลยนะคะ เพราะว่า อ่าพูดดังสุดแล้วมันไม่ได้ยินเนาะ น้องจ๋ามก็พยายามพูดดังจนสุดแล้วนะคะ เสียงสุดแล้วนะคะ สูงสุดเลย <laughs> นี่ก็จะเป็นต้นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ก็ชมๆกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ เพิ่งปลูกใหม่ๆเลยนะคะ อ่า ปลูกไม่กี่วันวันนี้เองขึ้นต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะคะ ใช่หรือเปล่าเขาเรียกหอมแดงใช่ไหม ปีนี้ไม่ได้ปลูกกระเทียมนะ จะไปปลูกพรุ่งนี้หรือเปล่า ลืมแล้วเหมือนกัน อ่า นี่ก็จะเป็นต้นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่งปลูกใหม่ๆนะคะ มีต้นผักกาดด้วย ผักกาดก็ปลูกไว้นะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดเงินนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่ธรรมชาติอะไรแบบนี้ก็ ก็จะประหยัดเงินมากขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เพราะว่าทุกปีนี่จะปลูกทุกปีเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถปลูกผักหรือ อ่า แค่เรามีพันธุ์เมล็ดพันธุ์มันนะคะ เราก็สามารถปลูกผักกินประหยัดเงินได้แล้วนะคะ ตอนนี้น้องจามก็เริ่มอัปเดตขึ้นเรื่อยๆ เริ่มปรับคลิปปรับตรงนู้นตรงนี้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะพากย์เสียงเอานิดนึงนะคะ พากย์เสียงบ้าง ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ยินเนาะ ก็ต้องพากย์เสียงอยู่แล้วแหละเนาะ <laughs> ถ้าได้ยินน้องจามจะไม่พากย์เสียงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ยินนะคะ ช่วงนี้คนดูน้อยลงนะคะ ก็ต้อง อ่าขยันลงคลิปแล้วนะคะ ก็ต้องปรับคลิปพัฒนาคลิปขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ คนดูน้อยมากเลยนะคะ ยังไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะคะ <laughs> ก็ จะพยายามนะคะ พยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะ แบบ อ่า คนดูน้อยลงเนาะ เราก็ต้องมีผู้ติดตามเยอะด้วยนะคะ เราก็ต้องพัฒนาขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จะพัฒนาขึ้น แล้วก็จะทำคลิปเฮฮาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นางเอกของเราแบบ อ่า น้องเหมยติดเรียนนะคะ น้องเหมยไม่ได้มา ก็ต้องแบบ ถ่ายคลิปคนเดียวก่อน จะได้แบบ อ่า ชินนะคะ ชินอยู่กับ คนเดียว ถ่ายคลิปคนเดียวอะไรประมาณนี้ จะได้ชินบ้างนะคะ ก็วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรประมาณนี้น้องเหมยก็จะมานะคะ ก็จะพัฒนาคลิปด้วยกันนะคะ เพราะว่า น้องจามทำมากับน้องเหมยอยู่แล้วนะคะ การทำ YouTube น้องจามก็ทำมากับน้องเหมยอยู่แล้ว ทำมากับน้องเหมยตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ถ้าไม่มีน้องเหมยก็ไม่มีน้องจามวันนี้เหมือนกันนะคะ น้องเหมยฟองนะคะ <laughs> ก็จะพยายามเดินไปก่อน ตอนนี้ก็ดู วิวชมไปนะคะ เดินไปพูดไป แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนอัดคลิปน้องจามพูดอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็พอมาพากย์เสียงอะไรประมาณนี้ก็จะไม่รู้ว่า จำไม่ได้ เพราะว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ที่เห็นนี้ไม่ใช่ต้นหญ้านะคะ คือต้นข้าวโพดนะคะ เพราะว่าฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็ต้องมีต้นข้าวโพดแล้วเนาะ เพราะว่าจะแบบ ปลูกขายนะคะ ปลูกกินปลูกขายนะคะ บรรยากาศวิวดีมากๆ ธรรมชาติมาก ชอบแบบนี้มากเลยนะคะ น้องจ๋ามนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี เขาชอบกันแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆมาให้ดูกันนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ฝนตกเราก็ทำนาเสร็จกันหรือยังนะคะ ก็ทำเสร็จกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของน้องเหมยนะคะ ก็ปลูกแล้วนะคะ ตอนแรกน้องจ๋ามนึกว่าไม่ปลูกนะเมื่อวาน อ่า แล้วก็พอดูเห็นหลุมมาแล้วเอาเขาปลูกแล้วนะคะ เหลือแค่ของน้องจ๋ามยังไม่ได้ปลูกนะคะ เขาปลูกกันจะเสร็จแล้วนะคะ
เสียงก็จะไม่มีแล้ว อันนี้เขาปลูกหรือยัง อันนี้เขาก็ยังไม่ปลูกนะ
อ่า นี่เขาก็ปลูกกันแล้วนะคะ ก็ตอนแรกน้องจ๋ามก็ว่าไม่ปลูกนะ เพราะว่าน้องจ๋ามไม่เห็นหลุมอะไรมันเลยนะคะ วิวธรรมชาติมาก ตอนกองข้าวไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนเกี่ยวก็ไม่ได้มาถ่ายนะ เพราะน้องจ๋ามได้เผาบ้านนะคะ อ่า เขาก็เริ่มตีข้าวด้วยเครื่องกันแล้วเนาะ อ่า นี่จะมีแบบน้ำประปานะคะ
อันนี้คือตอนแรกน้องจ๋าม
เนี่ยเขาปลูกกันแล้ว
แล้ว
จะเห็นแค่สีดำๆ
ไม่ปลูกตรงนี้จริงๆแล้วปลูกแล้ว
จะเห็นแค่สีดำๆนะ เพราะว่าต้นมันยังไม่ขึ้นเนาะ เราเพิ่งปลูกใหม่ๆ อ่า อันนี้ก็จะมีเป็นป่าดอกไม้หรืออะไร <laughs> มันขึ้นมาคนเดียว นี่สวยมากๆเลยนะคะ มีสีเหลือง สีแดงด้วย ส้มแบบยังไงไม่รู้เหมือนกัน เขาเรียกสีอะไร <laughs> อันนี้จะเป็นสีแดงเลือดไก่นะคะ ตอนเด็กน้องจ๋ามชอบเล่นแบบนี้มากเลยนะคะพี่ๆ นึกว่าเป็นไข่จิ้งจอกอะไรประมาณนี้ ชอบเล่นมาก จักจิ้มหรือเปล่า เอ้ย ทางนี้เขาจะเรียกว่าจักจิ้ม
ไม่จักร้อนเลย
อืม วิวธรรมชาติมาก เขาก็เริ่มทำงานกันแล้วนะคะ วิวแบบนี้ วิวธรรมชาติแบบนี้ก็เป็นที่หนึ่งในใจนะคะ ของน้องจ๋ามเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ อีกไม่กี่วันน้องจ๋ามก็ต้องไปปลูกข้าวโพดแล้วนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาจบคลิปของน้องจ๋ามแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนติดตามให้น้องจ๋ามด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เพราะว่าช่วงนี้คนดูน้อยมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ กด subscribe เอาไว้ก็ได้นะคะ ไม่พลาดกับคลิปดีๆ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็มืดแล้วนะคะ มาแค่แป๊บเดียวก็มืดแล้ว ไปอัปเดตน้องหมู จะรีบกลับไปอาบน้ำ จะตก ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ บรรยากาศหน้าหนาวนี่ดีมากเลยค่ะ แถวบ้าน ร้อนแถวบ้าน ของตรงนี้ก็ไม่ได้มากเลยนะคะ สวย ไม่รู้จะมา